สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนปิดปุ่มตัวละครนะคะ ก็ ปุ่มตัวละครก็คือพวกแบบ action jump zoom อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าแบบพวกที่ข้างบนถ้าเราอยากให้มันแบบไม่มีเลยอ่ะทุกคนมาดูกันนะคะ ว่าทำยังไงตอนแรกนะคะ ให้เรากดไปที่เมนูเลยค่ะ เมนูแล้วก็กดอันแรกนะคะ System Setting นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอมันขึ้นหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนจนจะถึงคำนี้นะคะ invisible UI นะคะอ่ะถ้าผิดก็ขออภัยนะคะอ่ะกดเข้าไปเลยนะคะ ให้มันเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ แล้วก็กดกากบาทตรงนี้นะคะอ่ะกดกากบาทนี่นะคะ มันก็จะไม่มีเลยก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนก็คือแบบง่ายมากเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็คือถ้าแบบอยากทำท่าทางใช่ไหมเราก็ต้องแบบมันก็สามารถทำได้นะทุกคนแค่มันจะหายไปเฉยๆนะคะอ่ะก็สำหรับใครที่รู้แล้วก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย